สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ วันนี้แม่พาเจคอบมาพบนักโภชนาการด้วยค่ะ แล้วก็พามาเล่นมาหาเพื่อนใหม่ด้วยค่ะ จะได้ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบตัวค่ะ ก็วันนี้นะคะเมย์จะมาคุยกับนักโภชนาการเรื่องอ่า ปริมาณของธาตุเหล็กของเจคอบเขาก็ตรวจให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นทางเลือกเราจะมาเองก็ได้ค่ะ เขาไม่ได้บังคับหรือว่าหมอไม่ได้ทำนัดอะไรนะคะ อันนี้เป็นความสะดวกของแม่เอง มาถึงเขาก็ให้นั่งรอก่อนนะคะ แล้วก็ให้รอในห้องนี้เป็นห้อง หนังเล่น
You're gonna move like this.
เป็นห้องแบบว่ามีของเล่นให้เด็กเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
See?
เจคอบก็ชอบ แล้วก็เจคอบพบเพื่อนใหม่สองคนวันนี้ เป็นเด็กผู้หญิงค่ะ คนนึงอายุเจ็ดเดือนน้องกำลังพอเริ่มคลานเจคอบชอบมากๆเลยเด็กผู้หญิงคนนี้เจคอบปลำเดินไปหาแล้วก็ปลำมีหอมแก้มลูกสาวแล้วก็จับลูกสาวเข้ากันแม่เด็กก็นั่งยิ้มแล้วก็หัวเราะค่ะ แล้วก็เด็กอีกคนนึงก็เป็นผู้หญิงอายุหนึ่งขวบเท่าๆกับเจคอบเลยค่ะ เด็กคนนี้เจคอบเดินเข้าไปเคเคค่ะ แล้วก็เดินไปจากทางหลังเจคอบปลามีพลักลูกสาวก็ถึงแม่ไปช่วยท่าน ถึงกันเด็กนั่นก็มองหน้าค่ะ แล้วก็ยืนอึ้งแม่เด็กก็หัวเราะแม่เด็กบอกว่าปกติอะค่ะ ลูกสาวชอบแกล้งเด็กคนอื่น แต่ว่าวันนี้ลูกสาวยืนยืนนิ่ง ไม่แกล้งเจคอบกลับเลยแม่ก็ขำมากเลยค่ะ พอ จากผักหมอกา อ่าพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลนะคะ เขาก็มาแล้วก็ เจาะเลือดน้องเจคอบไปตรวจธาตุเหล็กค่ะค่าเจค่าธาตุเหล็กเจคอบนี่ก็ไม่ได้ตกเกณฑ์นะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบสูงมาก เขาก็เลยแนะนำอาหารต่างๆค่ะที่ส้มที่เราควรที่จะให้ลูกกินอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็คุยกับนักโภชนาการปรึกษาเรื่องอาหารเรื่อง ทุกอย่างนะคะ หลังจากเด็กหนึ่งขวบแต่ว่าอันนี้แม่ไม่ได้นัดหมอประจำตัวที่นะคะ อันนี้แม่ไปปรึกษานักโภชนาการต่างหากค่ะ แล้วก็สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ เราระหว่างที่แม่นั่งเล่นกับนักโภชนาการเจคอบค่ะ ก็ กินผ้าพันแผลที่นิ้วไปค่ะ มันไม่ใหญ่มาก แต่ก็ถือว่าใหญ่เราไม่มีอาการอะไรเลยทุกคน ไม่มีอาการติดคอ ไม่มีการ การเคี้ยว การไออะไรเลย แม่ก็คิดว่า เออ น่าจะไม่กินไป คงจะเลิ้นแล้วก็มองไม่เห็นหรือเปล่า แม่ก็เลยว่า เออ รออีกยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ ว่าจะขี้ออกมาไหม สุดท้ายแล้วค่ะ เจคอบกลืนเข้าไปเรียบร้อยแล้วทุกคนเอ้ย แล้วมันอยู่ในขี้ออกมาแม่เอ้ย ชาติ คือละสายตาไม่ได้จริงๆเลยเด็ก
น้องก๊อฟทำอะไรกับ
เจกับ เจกับ ไม่สนใจแม่แล้วได้เล่นก็แล้ว เก่งแรงเก่งแรงรุ่นเก้าอี้